วัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องปูอัดกันนะครับ รู้หรือไม่ว่าปูอัดที่เรากินเนี่ยทำมาจากอะไร แท้จริงแล้วเนี่ยปูอัดเนี่ยทำมาจากปลาหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าซาซิมิ ภาษาทางการเรียกว่าเนื้อปูเทียม ซึ่งเกิดจากความคิดที่ว่าปลาที่จับได้ส่วนใหญ่ มีขนาดเล็ก ผู้บริโภคจึงไม่นิยมนำมารับประทาน90%ของปลาขนาดเล็กเนี่ย จะเรียกว่าปลาเป็ด จะถูกนำไปเป็นปลาป่นใช้เป็นส่วนประกอบ ของอาหารสัตว์ ซึ่งเป็นการใช้ทรัพยากรน้ำอย่างไม่มีประสิทธิภาพ ในประเทศญี่ปุ่น ในบริษัทแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น จึงได้นำปลาดังกล่าว มาคิดค้น ผลิตขึ้นมาเป็นปูอัด ซึ่งทำเป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2518 และในประเทศไทยก็ได้มีการผลิตเนื้อปูเทียมขึ้นมา โดยใช้ปลา ครับ โดยใช้ปลาทรายแดง ปลาทรายขาว ปลาตาโต ปลาดาบ และปลากระพงนะครับ ซึ่งวิธีการทำ ปูอัดเนี่ย ก็จะนำปลามาตัดหัว ควักไส้ทิ้ง ส่งเข้าเครื่องบีบ เอาแต่เนื้อปลาที่ได้มาเนี่ยเป็นสีขาวล้วนไม่มีกลิ่น และที่สำคัญ ต้องผสมแป้งน้ำตาล เกลือผงชูรส และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือกลิ่นของปูนะครับ เสร็จแล้วนำไปทำให้สุกทำให้เป็นเส้นให้เหมือนเนื้อปูจริงๆ จากนั้นอัดเป็นแท่งยาวตกแต่งสีให้เหมือนปูจริง และนอกจากนี้ปลาที่นำมาทำปูอัดเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะปูอัดนะครับ อย่างที่เห็นในรูปนี่แหละครับ ทุกอย่างเนี่ยที่เห็นเนี่ย ไม่ได้ทำมาจากปูเลย มีทั้งหอยหลอดปูอัด และสิ่งที่เห็นตรงนี้ก็คือเลียนแบบปูอลาสก้านะครับ ส่วนรูปส่วนริมทาง ซ้ายมือนะครับ ก็ทำมาจากเนื้อปลาแล้วก็เอาก้ามปูเนี่ยเสียบให้เหมือนกับปู เพื่อทำให้ดูมีสีสันน่ากินมากขึ้น เป็นการใช้ทรัพยากรให้มีคุณค่ามากที่สุด จะได้ไม่ต้องทำให้ปลาตัวเล็กเนี่ย กลายเป็นอาหารสัตว์ไปโดยที่แบบใช้ไม่คุ้มค่านะครับ ก็สิ่งที่พูดมาก็อาจจะเป็น ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถือว่าเป็นความรู้รอบตัวสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ